เพราะอันนี้มันมีแต่ของเผ็ดกินไม่ได้หรอก ไม่เอานะคะ เอาเส้นหมี่ไหม กินเลยว่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หนูชื่อน้องนาดาว มโนรัตน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะตั้งใจผลิตคลิปดีๆ ขอบคุณค่ะ